ไปดูนักศึกษาวิศวกรรมศาสตร์ เรียนวิชาโหราศาสตร์นะครับ สวัสดีนะครับ มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ คมสันแทนคำครับ กับรายการ Thai Camel Tech Report นะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ไปชมบรรยากาศการเรียนวิชาโหราศาสตร์ของนักศึกษาวิศวกรรมศาสตร์นะครับ ที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับ ซึ่งเขาเปิดวิชาโหราศาสตร์เป็นวิชาทางเลือกให้กับนักศึกษานะครับ เพราะว่า มันเป็นวิชาทางสถิตินะครับ ซึ่ง ในหลักของวิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์เนี่ยนะฮะ สถิติวิชาสถิติเนี่ยนะครับก็มีบทบาทสำคัญในการเรียนเช่นกันนะครับ ซึ่ง มีบรรยากาศสนุกสนานอย่างไรนะครับ เราไปชมกันได้เลยนะครับ ไปเลยครับ
ในเรือนกาลีไนเนี่ยไม่มีดาวลอยอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีดาวลอยอยู่ เสมือนว่า ไม่เห็นอะไรเลย
เป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงทางด้านวิทยาศาสตร์ แต่เมื่อมาเปิดสอนวิชาโหราศาสตร์ไทย น่าสนใจว่ามีอะไรที่เชื่อมโยงกัน หรือว่าจะมีอะไรที่ย้อนแย้งกันหรือไม่นะคะ วันนี้คุยกับอาจารย์ผู้สอนค่ะ
ครับผม
อาจารย์ค่ะวิชาโหราศาสตร์ไทยสอนอะไรคะ
สอนการดูดาว การคำนวณดาว วิธีการเดินของดาวนะครับ ซึ่งสัมพันธ์กับมนุษย์โดยตรง นะครับแสดงดาวแต่ละดวงจะส่งผลต่อมนุษย์ในด้านไหนบ้างนะครับ จะแสดงออก ยังไงนะครับ ให้คนคนนั้นแสดงพฤติกรรมยังไง คิดยังไงทำยังไง และจะประสบเหตุพบเจอยังไง
เราจะไม่เอาเรือนนี้ไปบั่นทอนดาวดวงอื่นเลย เพราะว่าในนี้
พยายามพูดคุยกับอาจารย์ผู้สอนตลอดนะคะว่าอย่าลืมนะคะอาจารย์หลักสำคัญของวิชานี้คือจะต้องให้เด็กคิดเป็นและจะต้องให้เด็กมีวิจารณญาณในการนำไปใช้เพราะว่าวิชาศึกษาทั่วไปคือการนำไปใช้กับชีวิตประจำวันได้ ในการไป apply กับ การดำรงอยู่ของเขาในอนาคตต่อไป ซึ่งอาจารย์เองก็บอกว่าผมรับรองว่าผลที่ดีจะเกิดขึ้นแน่นอนกับรายวิชานี้
เราจะทำให้นักศึกษาเห็นได้ยังไงคะว่าอันนี้คือความรู้ในเชิงสถิติไม่ใช่เรื่องของความเชื่อ
ทุกอย่างเราจะ <coughs> แสดงในเรื่องของดวงดาวก่อนความหมาย
ค่ะ
ของดวงดาวในแต่ละดวงนะครับ ซึ่งอย่างพระอาทิตย์เราก็จะแทนความหมายของดาวอาทิตย์ว่าเลขหนึ่งนะครับ ดาวอาทิตย์มันคืออะไรนะครับหนึ่งคือความมีอำนาจ ความมีชื่อเสียงใช่ไหมครับแล้วก็จะแทนดาวจันทร์หรือดวงจันทร์นะครับ
ค่ะ
ว่าเป็นเลขอะไรก็คือเลข2 นะครับ
ค่ะ
ซึ่งหมายถึงความนุ่มนวลอ่อนหวานในแต่ละดาวที่มีกำหนดด้วยตัวเลขเนี่ยมันถูกแทนค่ากันมาแล้ว นะครับแล้วก็เป็นสถิติที่ทำบันทึกกันมาตลอด เพียงแต่ว่ามันอยู่ตรงไหนของดวงชะตา ตรงนั้นนะครับคือจุดบ่งบอกของดวงชะตา และผนวกกับองค์เกณฑ์ต่างๆ ที่เข้าไปด้วย ซึ่งเราจะสอนให้นักศึกษาวิเคราะห์พิจารณา ทุกแง่มุม ถึงออกคำพยากรณ์
แต่ในแง่ของการทำนายบุคคลที่เราจะทำนายคนรอบข้างนะครับ คุณอาจจะเพิ่มในแง่ของดวงดาวเพิ่มก็ได้ นะครับดวงดาวเพิ่ม
ตอนแรกผมมองว่าโหราศาสตร์เป็นเรื่องตลกนะครับ เพราะว่ามัน เป็นสิ่งที่แบบ แปลกไปในสมัยนี้ใช่ไหมครับ แต่พอผมมาเรียนจริง ปรากฏว่าแบบมันเปลี่ยนแนวคิดของผมได้ครับ แบบว่า มันคิดแบบเป็นระบบอะครับ การทำนายดวงของแต่ละคนนะครับ ก็คือต้องฝึกทางวิชาทางสถิติด้วยครับ แล้วก็ฝึกความคิดเป็นขั้นเป็นตอน ซึ่งเหมาะกับการเรียนวิชาวิศวกรรมอยู่แล้วครับ เพราะวิศวกรรมก็คือการเรียนแบบเป็นระ